อะไรอะเอาดิเอาดิ แม่เหลืออะ
มา
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้คุณโบเมลดาเป็นพรีเซนเตอร์
ล่าสุดวันนี้
ครับก็ดีใจมากๆดีใจ
ครั้งแรกของศรีจันทร์เลยเนาะที่ได้ร่วมงานกัน
ใช่ค่ะครั้งแรกค่ะ
มากๆเลย
ครับ
แล้วก็เพราะว่าจริงๆจริงๆเอ่อ คุณโบเขามีชีวิตตรงตามคอนเซ็ปต์ของ Product เราเลยนะเป็นคนที่แบบ
ขอบคุณค่ะ
กล้าออกไปใช้ชีวิตครับก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานกับคุณโบ
ครับ
ครับ
สำหรับแบรนด์นี้เป็นยังไงบ้างครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้สกินแคร์ ให้พี่พูดก่อนก็ได้ครับว่าทำไมถึงแบบตัดสินใจหรือยอมให้เรียกแบบคุณโบเมลดามาร่วมงานด้วย
อ๋อครับก็ ก็จริงๆอย่างที่บอกว่า character ดูเข้ากับ Product มากแล้วก็เราก็จริงๆต้องบอกว่าอยากร่วมงานกับคุณโบมานานแล้วทางแบรนด์ก็เป็น ผม <laughs> ทางทางแบรนด์เองก็ก็รู้สึกว่าเออคุณโบใน character ตรงมาก
ครับคุณโบล่ะครับความรู้สึกเขา อวยยศขนาดนี้แล้ว
ปวดแขนเลยค่ะ
เออ <laughs> โดนฉีดใหญ่เข็มใหญ่
ก็จริงๆก็ดีใจค่ะ ดีใจมากๆ เพราะว่าส่วนหนึ่งเองก็ใช้ตัว product นี้อยู่แล้ว ตัวศรีจันทร์ Solution เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ยอดขายการันตีมาแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือแบบของเขาซื้อของเขาปังอะคุณนะเออ
คุณนาแล้วคุณนาของตัวคุณนาเป็นยังไงบ้างครับในฐานะพรีเซนเตอร์คือเข้ากับอากาศในช่วงนี้ได้เลย
กล้าท้าแสง
ใช่กล้าท้าแสงไม่กลัวแสงใดๆทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นแสง
อืม
ยู วี เอ ยู วี บี นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบว่า anti pollution ก็คือป้องกันมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยเลิศจริง แล้วก็เอ่ออีกอันนึงคือ blue light ใช่ไหมคะใช่
แสงสีฟ้าใช่
blue light เนี่ยก็คืออันตรายมากๆค่ะทำให้สายตาเราเนี่ยสามารถพังได้เลยก็ตัวนี้นะคะ เกี่ยวอะไรกับสายตา
อืม
เกี่ยวกับหน้าค่ะ
เกี่ยวกับหน้าค่ะ
<laughs> เออ
เกี่ยวกับหน้าค่ะที่รัก
เกี่ยวกับหน้านะคะ ผิวเผลอจะได้ไม่ต้องหมองก็คือใช้ศรีจันทร์
เออ
Solution ได้เลยค่ะ
แล้วสำหรับใครอยากจะไปซื้ออย่างเงี้ยครับสามารถไปยังไงบ้างบ้างติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ตามร้านขายเครื่องสำอางชั้นนำทุกที่ทั่วประเทศครับ
ครับสีจะยังเหลืออะไรอีกไหมครับที่อยากจะทำอีก
โอ้ยังคิดไม่ออกเหมือนกันเนาะเดี๋ยวคิดก็อยากทำอยากทำมีอะไรอยากทำเต็มไปหมดเลยครับก็ในอนาคตรอติดตามเดี๋ยวมี product ใหม่
เออ ครับ อยากให้พี่พูดด้วยว่าตัวนี้ไม่ดีอะไรยังไง
เออ
ครับก็จริงๆมันมีสองอันเนาะอันอันนึงเป็นตัวสีเขียวใช่ไหมครับอันนี้สำหรับเอ่อสำหรับคนที่เป็นมีปัญหากังวลเรื่องสิวนะครับบางคนแบบเป็นสิวไม่กล้าลงกันแดดแต่จริงๆกันแดดสำคัญมาก
ครับ
จริงจริงๆถ้าในบรรดาสกินแคร์ทั้งหมดเนี่ยผมว่ากันแดดสำคัญที่สุด
อืมครับ
แล้วก็สำหรับตัวสีชมพูนะครับเป็น
ชมพู
whitening อันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆ tone up นิดหนึ่งนะฮะมันก็จะช่วยทำให้ผิวหน้า bright ขึ้นสำหรับคนที่อยากให้หน้า
เออ
bright
คุณโบครับถึงเวลาของเธอแล้ว
คุณโบ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะสวยเป๊ะปังท้าแดดเหมือนเราต้องยังไงครับช่วยหน่อย
อ่ะ
อยากสวยไปปังก็ต้องทาศรีจันทร์ Solution อยู่แล้วค่ะ
เออ
เขาตอบโจทย์ทุกตรงทุกตรงจุด ตอบโจทย์ตรงจุดแน่นอนค่ะ
เราจุด อืม
เริ่มเบลอละ ตอบโจทย์ตรงจุดแน่นอนนะคะ ก็คือสูตรสีเขียวนะคะ คือใครที่เป็นแบบว่ากังวลเรื่องสิวหรือผิวมันตัวนี้ช่วยได้แน่นอน เพราะเป็น acne care นะคะ สีชมพู whitening ก็คืออย่างที่ผู้บริหารท่านบอกนะคะ ก็คือช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสด้วย คือ tone up ด้วย แล้วก็ที่สำคัญมีวิตามิน บี สาม แล้วก็วิตามิน ซี ค่ะ ช่วยให้ผิวกระจ่างใสได้แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณคร
อ่าขอบคุณค่
ับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ะ ไอ insert สักหนึ่งเป็นพิ
ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่รอเรา
สักหนึ่งทีสวยๆ
นี่แขนไม่มีที่จะยืนแล้วเอ้ยไม่มีที่เรา
ฉีดแล้ว
โอเค ขอบคุณค่ะคุณพี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่ะคุณโบอยู่ต่อ
ขอบคุณ